สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆเศร้า YouTube นะครับวันนี้นะครับมีการชงชานะครับชาชา
คนเฒ่าชวนกันกินชาครับ
ชา ครับ ชาจริงๆนะครับชาเขียวนะครับไม่ใช่
เดี๋ยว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 เอาไหมเอาไหมเขาเรียกชาชักชาชัก
กัญชา ชาชักอ๋อชาชัก
ชาชักชาชัก ชาชัก
คือไอ้ชาชักนะครับ
ชาชักครับชาชัก นี่มันได้เต็มกาเลยครูก้องมันจะดำพอดีหรอก
โอเค เต็มพอโอ้นะครับ
ชาชักชาชัก
ชาชักนะครับชาชัก
ข้างหลังเลยข้างหลังเลยไปเคลียร์ให้เรียบร้อยหญิงไปดูแลภาพรวมห้ามเล่นกันนะ
โอ้สุดยอดนะ
นี่ครูก้องมาดู
นะครับ
เห็นไหมนี่
เห็นเลยนี่
เห็นไหมเห็นสีไหมเห็นสีไหม้
โอ
เห็นไหมกาอันโยได้เต็มเต็ม
สุดยอดเลย กินได้ทั้งวันนะ
อะ
กินชากินได้ทั้งวัน
กินได้ทั้งวันผมว่าหมดชั่วโมงนี้แหละ
นั่ง
เออปิดฝา
ปึ๊บ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
เอากาไปเก็บแน่เอากาไปเก็บแน่
เอากาไปเก็บเอากาไปเก็บ
นี่ นะครับ โอ้นะครับกินชายามเช้านะครับ อากาศดีนะครับ ชาจริงๆไม่ใช่กัญชานะ
เขาไม่ได้ถามถึงเลย เออ
โอ้
สวยเลยว่ะ